รถอะไรชนอะไร แกมาจากทางไหน อ๋อ หลุดเหรอ
ใช่ ใช่
มอไซค์หลุดโค้งนะครับ อยู่หลังซอยเทศบาลครับ คันนี้มอไซค์แกแล้วเนาะ เหมือนจะเฉี่ยวอ่ะ
นี่เฉี่ยวป้าย
เฉี่ยวป้ายอ่ะ
เออ ไม่เป็นไร ดู
เดี๋ยวรอกู้ภัยมา แจ้งไปแล้ว เดี๋ยวมาครับ กู้ภัยครับ เดี๋ยวเคลียร์มอเตอร์ไซค์ตรงนี้ออกก่อน กู้ภัยมาถึงแล้วครับ เดี๋ยวกำลังเช็คอาการ ดูอาการเบื้องต้นก่อนครับ คุณยายขับรถมาจากฝั่งโน้นครับ เลยหลุดมาเฉี่ยวรถหกล้อคันเหลืองนะครับ ไอ้มอไซค์มาจากฝั่งโน้น มันหลุดมาชนคันเหลือง
มันหลุด เมา ระวังเมา
ไม่รู้เหมือนกัน จะนำส่ง รพ. เบื้องต้นน่าจะหัวแตก ขาถลอกนิดหน่อยครับ อาการยังมีสติอยู่นะครับ ยังรู้สึกตัวอยู่ครับ รถมอเตอร์ไซค์เตลิดมาฝั่งนี้
เตลิดมานี่เลยเหรอ
เตลิดมาเฉี่ยวกับรถคันเหลือง ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยนะครับ เพจถ่ายเล่นๆ และช่อง YouTube ตากล้องบ้านนอกนะครับ สวัสดีครับ